เจ็ดวันเข้าบ้าน สิบสี่ วันขยะหมดเป็นเป้าหมายที่ดีหากรัฐบาลทำได้ไม่อย่างนั้นก็เหมือนเดิมนะครับดีแต่พูดขอให้กำลังใจทำให้ได้ทีเถอะเพราะถือเป็นผลดีต่อประชาชนชาวหาดใหญ่แต่การพูดมักต่างกับการกระทำนักการเมืองแต่ละคนไล่ตั้งแต่รัฐมนตรีถึงนายกรัฐมนตรีไม่มีใครรู้เรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วมสักคนถึงใช้รีราวาจาเสมือนผู้เที่ยวเชี่ยวผู้ที่เชี่ยวชาญทั้งๆที่เป็นแค่เด็กฝึกงาน ในเรื่องน้ำเสียด้วยซ้ำ จึงได้แต่พาทัวร์ดูสภาพบ้านวอดวายแล้วก็ไปแจกของแจกอาหารแจกถุงยังชีพแม้แต่คนพื้นที่อย่างนายกแป้นยังพังไม่เหลือสภาพ วิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่ทำให้เราได้เห็นไส้ของนักการเมืองทุกคนที่ทำงานไม่เป็น แต่ยังอาสามาบริหารบ้านเมืองครั้นเมื่อเจอกับวิกฤตน้ำท่วมก็ทำอะไรไม่ถูกบางคนไต่ชั้นมาจากท้องถิ่นมาเป็นสสและเข้ามาควบคุมองคาพยพต่างๆในระบบราชการจนได้เป็นรัฐมนตรีถามจริงๆเคยมีประสบการณ์บริหารงานอะไรมาบ้างหรือเปล่า แต่คุณสมบัตินักการเมืองที่ต้องมีเพียงแค่ภาพลักษณ์การพูดให้คนเชื่อหลังจากได้เป็นที่รักษาอำนาจไว้ทุกวิถีทาง บางคนเนี่ยส่งต่อให้กับลูกหลานทั้งที่ต่างๆเราและทั้งที่คนต่างๆเหล่านั้นทำงานไม่เป็นแต่มีเงินทองล้นหลามจากการเมืองและเครือข่ายช่วยหาเสียงได้เสวยสุขบารมีที่ส่งต่อกันผ่านถึงลูกถึงหลานเหมือนสมบัติประจำตระกูลแต่ไม่มีจิตใจของความเป็นนักการเมืองที่ทำงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ทุกประเทศที่มีภัยพิบัติไม่มีนายกหรือรัฐมนตรีที่ไหนไปนั่งรถแจกของแต่ต้องบริหารจัดการสถานการณ์มีศูนย์อพยพช่วยเหลือในทันท่วงทีส่วนที่จะลงมือทำต้องเป็นข้าราชการประจำที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายต่างหากการที่นักการเมืองทำท่าทีตรวจพื้นที่สั่งการแสดงต่อหน้าสื่อเพื่อรักษาภาพของการทำงานช่วยเหลืออย่างเต็มที่แท้จริงแล้วงานไม่เดินเสมือนระบบไม่ทำงาน จนแม้กระทั่งน้ำลดลงชาวบ้านถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะการค้าไปจนถึงบ้านเรือนพังพินาศนักการเมืองก็ยังเล่นบทเดิมคือนั่งรถ รถสูงนะครับตรวจพื้นที่รวมทั้งเอาต่างๆของนักการเมืองมาครบทั้งทีมแคนดิเดตนายกเสนอหน้าขึ้นรถแจกของนะให้กับชาวบ้าน ถือโอกาสสร้างภาพลักษณ์ทางการเมืองเพื่อให้สื่อนำเสนอเป็นหน้าเป็นตาซ้ำยังตั้งเด็กเมื่อวันซืนที่ไม่รู้เรื่องน้ำพื้นที่มาเป็นผู้อำนวยการศูนย์ยังไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าหาดใหญ่มีอ่างเก็บน้ำกี่แห่งมีคลองกี่สายที่จะระบายน้ำแทนที่จะเอาผู้เชี่ยวชาญที่เข้าใจทำงานตั้งแต่ต้นไปการบริหารจัดการจนถึงขั้นตอนในการฟื้นฟูกับล้วนนำเอานักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับคะแนนเสียงในการเลือกตั้งมาทำงานทั้งสิ้นพูด ให้เข้าใจง่ายๆคือยังเล่นการเมืองไม่เลิก แม้กระทั่งช่วงวิกฤตยังเอาพวกตนเองมาแจกจ่ายตำแหน่งทำงานสารพัดอำนวยการเพื่อสร้างภาพลักษณ์บางคนยังไม่รู้เลยว่าเคยไปหาดใหญ่หรือไม่ส่วนตัวนายกเองเอ่ยยอมรับผิดนอกจากเอ่ยช้ายังพูดเสมือนว่าใครเป็นนายกหากมีคนตายก็ต้องผิดอยู่แล้วบ้างล่ะหรือเรียกเปลี่ยนนามสกุลเป็นหลีกภัยบ้างล่ะ ยังติดวาทกรรมทางการเมืองไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองผิดพลาดอย่างแท้จริงไม่มีความจริงใจในการขอโทษประชาชนขนาดน้ำท่วมชาวบ้านเดือดร้อนแสนสาหัสยังเอาเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการหาเสียงทางอ้อมในสภาพความเป็นจริงนะเห็นว่านายกอนุทินไปถึงนายกท้องถิ่น ตอนพูดหาเสียงหนักแน่นขึงขังเชี่ยวชาญในทุกเรื่องแต่พอให้ทำงานจริงเมื่อมีวิกฤตก็ต้องการผู้นำที่เด็ดขาดรู้งานและกล้าตัดสินใจกับทำได้แค่ถามชาวบ้านว่ากินข้าวแล้วหรือยังนักการเมืองต้องต้องแยกให้ออกว่าภาวะวิกฤตน้ำท่วมไม่สามารถเอาการเมืองเข้าไปข้องเกี่ยว ควรใช้ระบบราชการที่มีความเชี่ยวชาญมีความรู้มีความเข้าใจมาแก้สถานการณ์แต่ไม่ว่าจะไปหาดใหญ่สักกี่ครั้งนายกอนุทินยังคงเอาเรื่องน้ำท่วมมาเล่นการเมืองเหมือนเดิมจนถึงวันนี้จึงไม่มีใครเชื่อว่าเจ็ดวันเข้าบ้านได้แต่ในเมื่อบ้านพังหมดวันนี้เข้าได้แต่มันอยู่ไม่ได้ส่วน สิบสี่ วัน Big Cleaning Day ทำความสะอาดใหญ่ต้องเป่านกหวีดนะครับปล่อยทีมโชว์โถจะเซิร์งกันไปถึงไหนวิกฤตครั้งนี้จึงเห็นว่านักการเมืองไม่เคยคิดเรื่องอื่นเป็นนอกจากการสร้างภาพลักษณ์เพื่อคะแนนเสียงแม้วิกฤตเดือดร้อนของชาวบ้านอย่างนี้ยังเล่นการเมืองกันไม่เลิกอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้มีการโพสต์เอาไว้ครับ